มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมอบหมายให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ระดมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนำเครื่องอุปโภคบริโภคออกแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่สำหรับการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในจังหวัดอุบลราชธานีทีมบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิได้ลงพื้นที่บรรเทาทุกข์นับตั้งแต่เกิดอุทกภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาและยังคงห่วงใยให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ประสบภัยไปยังพื้นที่ตามความประสงค์ของประชาชนการจัดตั้งโรงครัวเคลื่อนที่ประกอบอาหารปรุงสุกบรรจุกล่องบรรทุกเกลือท้องแบนแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบภัยรวมถึงการให้ความช่วยเหลือสัตว์ในพื้นที่โดยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งตั้งกองอำนวยการและโรงครัวเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกณวัดแสนสำราญอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทางนี้มูลนิธิยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินการภารกิจหน้าที่ในการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินและเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านต่างๆต่อไป